ก๋วยจั๊บคนเดิน เตียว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  สาวครับ ผมยังเจ็บไหมครับ ครับครับครับ มีผู้ชายมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อ3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสมแก่น ฮักพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องจอย เป็น แต่ตอนย้อนแต่ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ด้วยฟ้าสำเร็จเสร็จดีป้าแม่ สีไปล้างหวีเหียก่อน นี่ปลาหมึกขายดีมากโอ้โหใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เลยปลาหมึก ตอนย้อน ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เจ๊หงปิดเสียงนี่นะครูพรสวัสดีค่ะ ครูพรมา สายเขียวมาเลย ขอบคุณนะคะบ๊ายบายเนี่ย ขายปลาหมึกปลาหมึกย่าง อันนี้ก็ขาย ก๋วยจั๊บคนเยอะวันนี้เพราะว่ามีตลาด ถนนคนเดิน ฝั่งนี้ก็มีถนน ทั้งสายเลยนะหน้าบ้านเจ๊หง แพรวฟ้าสวัสดีค่ะนี่ มีร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่น มีธงด้วย ร้านอาหารญี่ปุ่น คุณแพรฟ้าสวัสดีค่ะจากครูพรนะคะขอบคุณมากๆนะคะครูพรค่ะคุณแพรฟ้าขอบคุณมากๆนะคะ สวยด้วย ร้านอาหารญี่ปุ่น ตรงนู้นก็ร้านแขก เมื่อวานคุณนุ้ยออนทัวร์ ก็มาที่ร้านเจ๊หงเนี่ย แล้วก็นี่ก็จะเป็นขนม ชาชีส นะ